เป็นไงครับช่างปาล์ม2 วันในวันนี้10 กว่าคันแล้ว
10 กว่าคันแล้วครับ
การพับซุ้มนะครับ นี่คือมือโปรทางด้านการพับซุ้มไปแล้วนะครับผม อันนี้กระบะเหมือนเดิมนะครับ เราต้องเฉือน ชิ้นส่วนออกเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันติดครับช่างปาล์มหรือยังไง
มันติดครับผม
ถ้าไม่เฉือนออกอ่ะ
ถ้าไม่เจอก็พับไม่ได้ครับ
มันจะพับไม่ได้มันอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ มันครับผมติดอยู่อย่างนี้เลย
อ๋อเราเลยต้องเอาออก
ใช่ครับแบบนี้เลย
แค่นิดหน่อย
นิดหน่อยฮะ
นะต้องเฉือนออกตรงนี้นะครับผม อันนี้คือพับเสร็จแล้วด้านนี้เนาะ
เสร็จแล้วครับด้านนี้เสร็จแล้วครับ
คือจะเหลือบางๆแค่นี้เลยเนาะ ตอนแรกมันจะหนาหน่อยเนาะ
ครับผม
แล้วตัวบางคนตรงนี้ก็ใส่กลับคืนให้ไปเรียบร้อย
ครับผม
อยู่ในสภาพเดิม ใช้งานได้เหมือนเดิม
สภาพเดิมครับ ครับผม
นะครับ ไว้ใจช่างปาล์มได้ครับวันนี้2 วันวันนี้พับจะ20 คันเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับสายล้อโตนะครับ ถ้ารถเดิมๆถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นที่ต้องพับครับ แต่ถ้ารถซิ่งรถแต่งครับ จำเป็นครับผมนี่นะฮะ รถ modify จะเป็นเหลือเกินนะครับผมกับงานพับซุ้มนะครับ นี่มาดูด้านที่ยังไม่พับกันหน่อยนะครับ นี่ความหนาของเขานะครับ หนาพอสมควรเลยเพราะเราใส่ล้อโตเข้าไปเนี่ย ระยะการเด้งเข้าไปเนี่ยชนแน่นอนครับ สีไปนานๆ ยางก็เสีย ยางก็เป็นรอยมีโอกาสระเบิดได้ ไอตัวรถเนี่ยสีไปบ่อยๆสีเสือก็ลอกหลุดหมดนะครับ นี่ เสียหายหลายอย่างนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ผมจบให้เลยนะครับ งานนี้นะครับ1,500 บาทนะครับ ผม นัดคิวเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ